ของเรานี่ของจริงไม่ใช่ไปรีวิวทำทำทำใช้ไม่ได้ไม่มีนะ ของเราทำแล้วก็ใช้ได้ด้วย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มซองจากลาลาคุ้นมีถึงนิ้วหนึ่งนั่นน่ะสี่ แล้วพวกนี้ก็เป็นซองแรก อันนี้ก็เป็นซองกุ้น เห็นไหม กุ้นเปลี่ยนฟันกุ้นไม่เปลี่ยนฟันมีหมดนะพวกนี้ก็จะเป็นซองอะไรเย็บสาย สายกระเป๋า เห็นไหม มีหมด แต่อันนี้เป็นซอง ที่เขาเย็บไอ้ ตรงเชิ้ตอะค่ะ เย็บตรงปลายเสร็จเชิ้ต แล้วก็มีตรงนี้ แต่รูปยังไม่เสร็จ <laughs> ดูไปก่อน อันนี้ก็ใส่ซิปไปเลยนะคะ เอาซิปไว้ตรงกลาง เวลาเราเย็บซิปใช่ไหม เราซิปสอดไว้ตรงนี้ ซิป แล้วก็ ผ้าก็พับอย่างนี้ ก็คือเย็บครั้งเดียวจบ ไม่ต้องมาเสียเวลาหลายรอบ
อืม
ถ้าปกติต้องเย็บซิปติดมาตลบอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ต้อง แต่เดี๋ยวเราจะเราจะพยายามทำคลิปเนาะให้ลูกค้าเห็น ของเรานี่ ของจริง ไม่ใช่ไปรีวิวทำทำทำใช้ไม่ได้ไม่มีนะ ของเราทำแล้วต้องใช้ได้ด้วย
อืมเสียเงินแล้วต้องได้ใช้
ใช่ เราก็ต้องแนะนำให้ลูกค้าให้เยอะๆเนาะ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาดูกลุ่มสปริงนะคะ สปริงเราก็มีเยอะมาก พวกบล็อกพวกอะไร นะบล็อกตอกบล็อกอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย จัดยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน รอบหน้ามาชมต่อไปนะจ๊ะ ถ้าไม่ชมจะไม่รู้ของดีมีที่ไหน <laughs>